สวัสดีคนดูทุกคนแล้วก็ลูกค้าทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะพามารีวิวระบบ Rider Express นะครับ เป็นระบบส่งของให้กับ NPC ตามบ้าน เดี๋ยวไปดูกันครับว่าระบบเป็นประมาณไหน ในการเริ่มงานส่งของครับเราก็มากด E ที่ NPC ได้เลยนะครับ เพื่อที่จะเบิกรถเพื่อที่จะไปส่งของนะครับ กด E ก็จะขึ้นหลอดโหลดนะครับ เพื่อกำลังเบิกรถนะครับ มันก็จะ spawn รถมานะครับ แล้วก็ผู้เล่นก็จะติด passive นะครับ ป้องกันอ่าแบบว่าผู้เล่น spawn รถพร้อมกันแล้วแบบเบียดกันหรือว่าชนกันอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งขวาก็จะเป็น ยู ไอ นะครับ ก็จะมีเวลาในการส่งนะครับ แล้วก็มีรูป GIF background อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีจำนวนในการส่งที่เราต้องไปส่งกี่ครั้งนะครับ แล้วก็จะมีฟังก์ชันอีกอย่างหนึ่งก็คือผู้เล่นที่กรณีที่ผู้เล่นเหลี่ยมนะครับ ที่จะแบบว่าพอเบิกรถออกมาแล้วไปขึ้นรถคันอื่นนะครับ ผมอย่างผมเสกคันนี้ออกมาแล้วกัน spawn มันก็จะถีบผู้เล่นลงรถนะครับ ก็คือจะบังคับลงรถนะครับผม กดขึ้นอีกทีหนึ่ง นะครับ ก็จะบังคับลงรถเลย ที่เราจะขึ้นได้ก็คือรถส่งของเท่านั้นนะครับ เอาเดี๋ยวทีนี้เราไปส่งของกันให้ครบนะครับสิบจุด อ่ะพอถึงนะครับ จะต้องลงรถก่อนนะครับ จะกด E เลยไม่ได้นะครับ ก็จะมีแจ้งเตือนนะครับ ว่าบังคับให้ลงรถก่อน ถึงจะกด E ที่ NPC เพื่อส่งของได้นะครับพอกด E ก็จะขึ้นหลอดโหลดมาแบบนี้นะครับ พอเสร็จตัว NPC แล้วก็ blip ใน map ก็จะหายไปนะครับ ตรงจุดนี้ แล้วก็จะเหลือตอนนี้เหลือทั้งหมดอีก เก้า จุดนะครับ ที่เราต้องไปส่งนะครับ โอเค เดี๋ยวไปส่งให้ครบอีก เก้า จุดครับ ต่อไปก็จะเป็นจุดสุดท้ายแล้วนะครับ ที่เราต้องส่ง เดี๋ยวแล้วก็ลงรถก่อนนะครับ กด E รอ อ่ะพอส่งเสร็จก็จะขึ้นหลอดมาอีกหลอดนะครับ ก็คือส่งของครบแล้วนะครับพอหลอดเต็ม ผู้เล่นก็จะวาร์ปกลับไปที่เอ่อตรงที่ผู้เล่นกด E ครั้งแรกนะครับ เพื่อเบิกรถนะครับผมแล้วก็จะได้ของรางวัลเมื่อกี้ฝั่งขวาที่ขึ้นไปแล้ว แล้วก็ ยู ไอ ก็จะถูกปิดไป นะครับ เดี๋ยวต่อไปไปดู config กันครับ config อย่างแรกเลยก็จะเป็น Discord นะครับ เป็น webhook นะครับในการส่งข้อมูลนะครับผม แล้วอันนี้ก็จะเป็นจุด NPC นะครับ แล้วก็เป็น blip ต่างๆ ตอนที่เรากด E เพื่อที่จะเบิกรถนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะตั้งเป็นโมเดลรถนะครับ แล้วก็เป็นจุด แล้วก็ทิศทางการหันหน้าของรถเมื่อตอน spawn นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นจำกัดเวลาในการส่งของนะครับ ตอนนี้ผมตั้งไว้ หกร้อย ก็จะเป็นทั้งหมดก็ สิบ นาทีนะครับ ต้องส่งให้ครบภายใน สิบ นาทีนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น max delivery นะครับ ก็จะเป็นจำนวนที่เราต้องไปส่งนะครับจำนวนที่ NPC ที่เราต้องขับไปถึงที่ว่าต้องกด E นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็น config passive นะครับ ตอนเบิกรถนั่นแหละครับว่าจะให้ติด passive มาตอนเบิกรถนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นบังคับให้ผู้เล่นลงรถ กรณีที่ผู้เล่นจะเหลี่ยมหรือว่าอะไรแบบนี้นะครับ ต้องขึ้นรถเฉพาะที่เป็นรถส่งของเท่านั้นนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นของรางวัลนะครับ เมื่อเมื่อผู้เล่นส่งของครบแล้วนะครับ ก็จะมีใส่เงินได้ใส่เงินแดงได้แล้วก็ใส่เป็น item นะครับ แล้วก็จะมี min max นะครับ ก็จะเป็นจำนวนสุ่มได้ แต่ถ้าอยากให้แบบอยากอยากให้เป็นแบบว่า fix เลยแบบว่าได้เงินหมื่นหนึ่งก็ใส่ หนึ่งหมื่นทั้งคู่เลยนะครับ ทั้งทั้ง min และ max เลยอ่าถ้าเกิดเป็นแบบนี้ก็จะเป็นแบบ สุ่มนะครับห้าพันถึงหนึ่งหมื่นก็จะสุ่มนะครับ ส่วนตอนนี้ก็จะเป็นอ่าการตั้งค่าอ่าพวกแอนิเมชันแล้วก็อ่าพวกหลอดโหลดนะครับในการอ่าในการกระทำต่างๆ อะไรอย่างนี้นะครับ อ่าส่วนนี้ก็จะเป็น bib ของอ่าลูกค้าที่เราเป็นจุดของ NPC นะครับที่เราต้องไปส่ง ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอ่ารายการจุดต่างๆ ที่เราเซตไว้นะครับ ที่เราต้องไปส่งของให้ NPC นะครับ แล้วก็เปลี่ยนพวกโมเดลได้เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวไปดู Discord นะครับ ตอนส่งข้อมูลไปอ่ะอันนี้ก็จะเป็นอ่าถ้าเกิดตอนที่เรากด E ครั้งแรกมันก็จะส่งข้อมูลมานะครับ ว่าได้เริ่มส่งของนะครับ ว่าเป็นใคร Discord ชื่อว่าอะไร name แล้วก็ Steam Hex นะครับ แล้วก็เมื่อส่งของสำเร็จแล้วก็จะแท็กมาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะบอกรายละเอียดด้วยว่าใช้เวลาในการส่งของอ่ะไปกี่กี่วิอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ได้รับของรางวัลอะไรบ้างนะครับผมโอเคระบบไรเดอร์ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถติดต่อผมที่ Discord ZION SHOP ได้เลยนะครับ ลิงก์ Discord อยู่ใต้คลิปนี้นะครับผมไว้เจอกันข้างหน้าผมสวัสดีครับ